ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ แวะมาถามข่าวเหมือนเดิมเนาะทักทายพี่น้องเหมือนเดิมเนาะ ขึ้นมากะ ให้แรงอกแรงใจกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ คนเฮาเฮ็ด เปิดหมดใจจากทุกคนเด้อวันธนายังบ่ผ่านเนาะจ้ะเนาะวันธนาก็เพิ่งไปได้ครึ่งทางจ้ะทุกคนเนาะยังไม่จบเนาะ ยังไม่จบ กำลังแรงใจได้จ้ะเด้อทุกคนวันธนาก็อีกคนหนึ่งเนาะที่ยังไม่ผ่านเนาะยังไม่ผ่านการตั้งค่ายังไม่ผ่านการ หกหมื่นนาทีเนาะทุกคนจริงเนาะทุกคนเขาก็สู้กันไป สู้จนกว่าจะชนะเนาะยังอีกโดนอยู่เด้อพี่น้องเด้อซอยวันธนาแน่วันธนายังบ่ใกล้ผ่านเลยยังอีกเยอะอยู่เนาะไม่ไว้เนาะเพื่อบ่เป็นการไม่แทรกเสียงเข้าในห้องไลฟ์เนาะยินดีต้อนรับนะคะคุณสุรัตน์ยินดีต้อนรับที่มาเป็นสมาชิกเป็นเพื่อนใหม่เนาะ กันเด้อจ้าเด้อยังมื้อแลงมื้อเช้ามื้อแลงมื้อเที่ยงก็ทักทายกันคือเก่าเนาะจ้าเนาะเปิด ก้าการมองเห็นเนาะจ้าเนาะทุกคนเนาะเปิดกสิขึ้นตลอดเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเรา คือทำทำหน้าที่ตรงนี้เนาะเราบ่อยากปล่อยให้โอกาสเวลามัน สูญเปล่าเนาะฉันอยู่ ถ้าทุกคนที่คนไหนที่เพิ่นผ่านแล้วเพิ่นก็ถือว่าโชคดีไปเนาะจ้าเนาะ วันธนายังบ่ผ่านจ้ายังไม่ผ่านเนาะ เอาเปิดบ้านคือเก่าพี่น้องผู้ใดว่างก็มาเยี่ยมมาทักทายวันธนาได้เด้อวันธนาก็ พร้อมเป็นน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีทายกับวันธนาได้เด้อวันธนาก็เปิดค่าการมองเห็นยืนยันตัวตนเหมือนเดิมแล้วจ้ะเนาะ เข้ามาเป็นพลังบวกมาเป็นแรงใจให้วันธนาได้เด้อจ้ะเด้อทุกคน มามาจ้ะมา มาเที่ยวบ้านวันธนาเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ เก็บ เพื่อนๆก็ทักทายมาเด้อจ้ะเด้อผู้ใดว่างก็ทักทายกับวันธนาเข้ามาเนาะวันธนาก็มีโอกาสได้ขึ้นยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องวันธนานะคะทุกคนผู้ใดว่างก็เข้ามาเด้อจ้ะเด้อเข้ามาทักทายเนาะมาดังทักทายกันเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ทายวันธนาได้เด้อจ้ะเด้อ วันธนาก็พร้อมที่สิ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนทุกคนนะคะใครว่างก็เข้ามาเยี่ยมมาทักเพื่อกันเนาะทำอะไรก็คือ ขอพลังบวกจากพี่น้องเนาะทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้วันธนานำเด้อจ้ะเด้อวันธนาก็มาค่ะมามาเนาะ เอามื้อนี้ก็ บ่เอาหลายนะจ๊ะเนาะเอาสักถ้าได้จักชั่วโมงนึงก็เอาพี่น้องถ้าบ่ได้ก็เอาครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ เด้อมันธนาก็ ขอกำลังใจเนาะเปิดบ้านเปิด speed ตัวเองเนาะทำเวลานาทียังไม่ครบหกหมื่นนาทีเนาะอากาศที่ดูไบก็คนธนากะ เนาะค่ำคืนนี้ก็บ้านเฮาก็อาจจะค่ำแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนแต่ทั้งที่รัฐอิมิเรตก็ยังบ่ทันได้ค่ำเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ค่ะบ่ายสามโมงแล้วก็แวะเข้ามาทักทายกับวันธนาได้เด้อจ้ะเด้อวันธนากะว่างช่วงนี้เนาะก็จะขึ้นมาทักทายพี่น้องช่วงว่างเนาะ คือว่างก็ตอนนี้ก็รีบทำเวลาเนาะนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องวันธนาพากินพาเที่ยวทุกคน อาจจะมามาเป็นพลังจริงเนาะทุกคนเขาก็สู้กันไป สู้จนกว่าจะชนะเนาะยังอีกโดนอยู่เด้อพี่น้องเด้อซอยวันธนาแน่วันธนายังบ่ใกล้ผ่านเลยยังอีกเยอะอยู่เนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายตอนเย็นเด้อจ้ะเด้อทักทายกันยามเย็นค่ะวันธนาพากินพาเที่ยวเปิดบ้านเหมือนกันเนาะค่ำคืนนี้ก็บ้านเฮาก็อาจจะค่ำแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนแต่ทั้งที่รัฐอิมิเรตก็ยังบ่ทันได้ค่ำเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ค่ะบ่ายสามโมงแล้วบ่ผ่านเด้อจ้ะเด้อวันธนายังไม่ผ่านเนาะวันธนาก็ยังต้องสู้ไปอีกเนาะต้องเดินต่ออยู่เนาะยังสู้ยังสู้สู้อยู่ ขอกำลังค่าการมองเห็นเนาะสร้างพันต่อกันเนาะ คนก็มา ส่งพลังบวกให้กันเด้อจ้ะเด้อทุกคนก็ส่งพลังบวกส่งพลังใจให้เฮากะ ต้องสปีดเจ้าของต้องทำให้เจ้าของไปให้ถึงเนาะ ไปให้ถึงฝั่งเนาะทุกคนก็พยายามต้นมื้อนี้ก็ เป็นการที่มาขึ้นขึ้นไล่รอบที่สองเนาะจ้ะเนาะวันธนากะทักทายพี่น้องคือเก่าเนาะผู้ใดว่างก็คนธนากะ ทายวันธนาได้เด้อจ้ะเด้อ วันธนาก็พร้อมที่สิ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนทุกคนนะคะใครว่างก็เข้ามาเยี่ยมมาทักบ่ผ่านเด้อจ้ะเด้อวันธนายังไม่ผ่านเนาะวันธนาก็ยังต้องสู้ไปอีกเนาะต้องเดินต่ออยู่เนาะยังสู้ยังสู้สู้อยู่ ขอกำลังทักทายกับวันธนาได้เด้อวันธนาก็เปิดค่าการมองเห็นยืนยันตัวตนเหมือนเดิมแล้วจ้ะเนาะ เข้ามาเป็นพลังบวกมาเป็นแรงใจให้วันธนาเนาะจ้ะทุกคนก็สิบห้านาฬิกาทุกคนที่บ้านเฮาก็สิประมาณหกโมงแลงเนาะจ้ะเนาะเวลาก็สิบ่ทอกันเด้อจ้ะเด้อเวลาดีคุณสุรัตน์คำแปงยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องวันธนาค่ะ เปิดบ้านแล้วค่ะมาคอมเมนต์ให้วันธนาเด้อจ้ะเด้อคอมเมนต์เข้ามาจ้าเวลากำลังแบบ ขึ้นทีละนิดละนิดอยู่กับอย่างหน่อยๆเฮาก็ต้องมา speed ให้เวลากระตุ้นให้เวลาขึ้นเร็วกว่านี้เดิมเนาะทุกคนนะคะก็เลยมีโอกาสมาทางทักทายมาไล่มาพร้อมปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ คนธนาค่ะ ฉันอยู่ ถ้าทุกคนที่คนไหนที่เพิ่นผ่านแล้วเพิ่นก็ถือว่าโชคดีไปเนาะจ้ะเนาะวันธนายังบ่ผ่านจ้ะยังไม่ผ่านเนาะเอาคือว่าคนธนาค่ะก็เหมือนเดิมเนาะทักทายพี่น้องเหมือนเดิมเนาะขึ้นมากะให้แรงอกแรงใจกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อผลเฮาเฮ็ดเปิดหมนมื้อนี้กะเป็นการที่มาขึ้นขึ้นไล่รอบที่สองเนาะจ้ะเนาะวันธนากะทักทายพี่น้องคือเก่าเนาะผู้ใดว่างก็กำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อทุกคนวันธนาก็อีกคนหนึ่งเนาะที่ยังไม่ผ่านเนาะยังไม่ผ่านการตั้งค่ายังไม่ผ่านการหกหมื่นนาทีเนาะทุกคนมาค่ะมามาเนาะเอามื้อนี้กะบ่เอาหลายเนาะจ้ะเนาะเอาสักถ้าได้จากชั่วโมงนึงก็เอาพี่น้องถ้าบ่ได้ก็เอาครึ่งชั่วโมงนะจ้ะเนาะมาจ้ามามาทักทายแวะทักทายวันธนาได้ค่ะทุกคนสร้างปฏิสัมพันธ์บ่ผ่านเด้อจ้ะเด้อวันธนายังไม่ผ่านเนาะวันธนาก็ยังต้องสู้ไปอีกเนาะต้องเดินต่ออยู่เนาะยังสู้ยังสู้สู้อยู่ขอกำลังดีค่ะสวัสดีทักทายตอนเย็นเด้อจ้ะเด้อทักทายกันยามเย็นค่ะวันธนาพากินพาเที่ยวเปิดบ้านเหมือนก็จะห่างกันอยู่สามชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะทุกคนก็ตอนนี้ที่รัฐอิมิเรตก็อากาศเย็นนะคะทุกคนอากาศหนาวๆเนาะจ้ะเนาะเย็นเย็นๆนะคะทุกคนก็อากาศหนาวๆเนาะตอนนี้ก็ประมาณสิบห้านาฬิกานิดๆเนาะอากาศบ้านเฮาก็จะหกโมงกว่าแล้วส่งกำลังใจให้วัฒนานำเด้อจ้ะเด้อทุกคนเนาะแบ่งๆมาทางนี้นำเด้อผู้ใดพี่น้องหลายเนาะทางนั้นสวัสดีทักทายนะคะสวัสดีทักทายที่สู้เนาะสู้ไปจนกว่าเราจะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องวันธนาค่ะทุกคนใครว่างก็เข้ามาเยี่ยมมาทักบอกกันเนาะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องวันธนาเนาะวันธนากับบวกกันเนาะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องวันธนาเนาะวันธนากับคนมื้อนี้ก็เป็นการที่มาขึ้นขึ้นไล่รอบที่สองเนาะจ้ะเนาะวันธนาค่ะทักทายพี่น้องคือเก่าเนาะผู้ใดว่างก็ส่งกำลังใจให้วัฒนานำเด้อจ้ะเด้อทุกคนเนาะแบ่งๆมาทางนี้นำเด้อผู้ใดพี่น้องหลายเนาะทางนั้นสวัสดีทักทายนะคะสวัสดีทักทายเด้อวันธนาก็ ขอกำลังใจเนาะเปิดบ้านเปิด speed ตัวเองเนาะทำเวลานาทียังไม่ครบหกหมื่นนาทีเนาะอากาศที่ดูไบก็สวัสดีจ้า สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องวันธนาเนาะวันธนากับพี่นาเปิดบ้านเหมือนเดิม ทุกคนทุกใครเข้ามาก็ทักทายเนาะ มาจ้ามามาทักทายแวะทักทายวันธนาได้ค่ะ ทุกคน สร้างปฏิสัมพันธ์กายวันธนาได้เด้อจ้าเด้อวันธนากับพร้อมที่สิ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนทุกคนนะคะ ใครว่างก็เข้ามาเยี่ยมมาทัก สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายตอนเย็นด้วยจ้าเด้อทักทายกันยามเย็นค่ะ วันธนาพากินพาเที่ยวเปิดบ้านเหมือน เก็บ เพื่อนๆก็ทักทายมาเด้อจ้าเด้อผู้ใดว่างก็ทักทายกับวันธ